กด เนี่ย มันก็จะจับภาพเคลื่อนไหวให้ อันนี้ตัวเนี้ยปรับอัตโนมัติ ข้างบนเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเป็น มันมีหน่วยความจำตรงเนี้ย80 กิก บันทึกได้13 ชั่วโมง
อือฮะ
บันทึกได้13 ชั่วโมง
อือฮะ
มันไม่ต้องใช้ไอ้ม้วนเทปอย่างของผมแล้ว
อือฮะ
มันเป็น บันทึกอยู่ในนี้เลยมันมีหน่วยความจำของมัน
ไอ้นี่มันบันทึกยัง
พอ บันทึกแล้วแล้วตัวนี้ถ้าเราจะหยุดเราก็กด
เหรอ